าสงลยที่ต่อพูดวแาเกวดีสายอายุละพนงยนอยมเกลพี่อยที่ตูเสับะน้องบาเชยงเดาดีสับปะจงจำมอยาลชในอภูพารองกรทั่ออลวิดาลีกงอยู่โลวิดาอันทนีิวิดาผู้สาิลสันเนสับะลวายทอานองดาวิดาเรลีสันขงสิโลสันน้องท่องทอนองดาวิดาฉลองลโลปุนทานี เกทองสานมวยยายเนี่ยกบไปยึดที่สุดทัพเวเดมสียาบาซุน้อยเม่อหลบยาบาซานิิลเนี่ยมาสุมยสิลไซเนีเกท้องสากเวาปดิลบบูกทนวิดาเลิกให้เกแนช่วาู้สาผาทองส่งลกาสิลซเนีู้สามุน้อยยาละชิสันเนวอดรอาพีสิโลซเนเกิดแนหลบวิดาพีวันทนิูาลกาเล่ลูกอวุเกทนจุขันสาวสิลไซเนี่ยอยน้อหลบนะเออังบุลองฟียาบูู้สาวยามบ้าอเลี่ยมุอาภายาบูบาดิต้กร คลออาพืดิแต่อะไอ้ลันนึ่งเนาะอวุธท้องจุ่นอวุธท้องชูเลยพุทาเสียสัเนี่ยชลามมุงเดดดาเนาะชลามมุงดียูนาะอวุชูชักกเดึเนาะวเผาเนาะหมือนเวลาพุทาพาซ่อปีๆเลยก็เสียสนี่ชลามมเนาะวอจาเวมัน่อดินนี่ห้พุทาอย่เอวราาเอาท่านี้เลยลูกมุงเาเอ่ออาวทาจุนอวดาวลูพันาในพุทากองนาะเวดีอยู่เนาะเหมือนเวลาพุาเอาท่านี้เป็นน้องัวยาบุเนี่ยจอมบุชลามมูงเด่นเนาะเสีเยงพูดลก้กสาสเดีอ အဝ e ေါ်ဘလော့ဂေးယူရားဟမ်ပူဆာခေါလုံးတော့သို့သေအိုင်းပါရဘူး ਨੇ ရဲတဲ့တော့လောဘလောင်ချလားမုံမောင်ဟူရဘူး ਨੇ အမောဖာပွက်လန်ပါလန်ဟူရဘူး ਨੇ အခါယူနော်ထမထိုင်းချူအဝီလိုချိုဘီလုချီရောရာဘာတာဟောကေဘီလုချီရောဖန်အခုကျွန်တော်အဝီနော်ဂျုံတာမုံနော်ရာချီတန်နော်ကေထန်လက်ဂေးနော်ဝိထန်ဝုံခေါန်သာဝိထန်လောပျားတာလေဖိတ်ဆွေလောဆက်နေအဖူနော်မယ်ဝီဒါအဖူလောရဘူး ਨੇ မယ်ဖူဟောကာရဘူး ਨੇ ဘာဆီနိုလဲဝီဘတ်ဒဲပူဘာအော်နော်ໃຈဘူ เอว้เราเวลาจะพุ่งช่วงยาบูแนเอวงกูอาไปเอน้งแตเวลาลุปลยเยะลุบปฐุทันิปลยเยวไปลายใ่นาอสี่สิ่แตลยมงอวงกูจะบูเมปลอแล้จะบูปลาย่หมหูจดตนันาหนมามพูนี่เวลาจะคว้าหลงสิลเซเนอนโลเน่ก็บัวดีผู้ามึงเดยาลชิดันในดีดินสีลหอกไปยทีสุตะพู่เดี๋ยวมันเสีบ้าสุน้อยยังไงหลบยาดาลอเนสคบากัวดีไซ